ดูเข้าลูกเริ่มดูเข้าไปลูกเ,ลเ,รเริ่อดูเข้าเป็นกเร่มดาาไรลูกเรื่มดูเขมาไปลูกเริ่มดูเข้าไปอูกเรี่มันเขบบ้าไปลูกเริ่มถึงข้าไหนทกเร่มันถึ้าไปลบกว่มคืเต้องบอกว่า่มันเข้าไปลนงเรี่มดบเข้าไงล,งลงูก,ก,กเ,เริ่มเข้าปลูกเรื่มดูเข้าเปลูกเรื่องูเข้าไปลกเรื่มดูเข้าไรลกเริ่มดูเข้าไปลูเรี่มคือถ้าไปล้วเริ่มดูเข้าไปะนกเรก็มืูเราานี่ยมีรว่มรู้สึกว่า พลนอยเหมือนคล้ายๆกับจะจะแบบเป็นปนระสบการณ์แรกของเราอ่ะพี่มันก็เลยแบบเครียดนิดนึงแต่ก็พยายามปรับบรรยากาศให้ดีโดยที่นักสแสดงที่มาปอบเราก็คุณ <ไข S 1> มาริโอ้คุณแจ๊สแล้วก็พี่มัมหรือทีมงานหลายๆคนอย่างเงี้ยครับเขาก็แบอกเฮ้ยอย่าไปเครียดเยอะแต่คนอื่นอนะ่ะตลกหมดเลยนะ,<ต>ะผมย,ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าจะถอดใจแบบไม่ไม่เอาได้บ่อยแล้วยัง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 เพราะว่าขึ <c ười> ้นสามคิวเองแต่หมายถึงว่าแจ็สนึกได้อย่างว่าเราเครียดมาก คือผมว่าหลายๆคนต้องเครียดแบบผมเพราะว่าฝนมันตกอ๋อโลเคชันอะไรเออฝนมันตก<อ>แล้วมันมีความกดดันของทั้งคิวนักสแสดงทั้งแบบสภาพอากาศณนะตอนนั้นแล้วมันมีแบบเกี่ยวกับโอ้ยหมูเด้งด้วยอะ่ะที่เราไปถ่ายอะ่ะแล้วเราแบบว่าเราเจอปัญหาแบบหลายๆอย่างเราก็เลยรู้สึกว่ากังวลและเครียดอะไรเงี้ยครับปัญหาอะไรเอเนี่ยเนี่ยหนันกสุดแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเนี่ยเจอไม่คือปัญหาที่หนักสุดเลยก็คือเรื่องฝน เพราะเราเรามีคิวจำกัดบางทีก็อาจจะขอคิวคนอื่นมาเพิ่มความน่ารักของนักแสดงหลายๆคนทั้งนักแสดงต่างประเทศนะครับคนเกาหลีคุณยูริเนี่ยหรือนักแสดงคุณมาริโอคุณแจ๊สเนี่ยเขาก็พยายามช่วยเราว่าแบบเอ้ยถ้าไม่ได้หรือแบบอะไรเงี้ยคิวก็ขอเพิ่มได้นะใช่คุณแจงสแฟนคุณแจ๊สก็น่ารักแบบมาปอบไม่ต้องเครียดเป็นเรื่องปกติฝนฟ้าประเทศไทยตกอะไรเงี้ยเราไม่เคยเจอไงพี่พเราตกเหตุการนี้มันูนม,มันบาดตายเป็นสิ่งที่เราตั้งไว้ คืองบอ่ะเราก็มีตุนไว้อยู่แล้วสำรองไว้แล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเราไม่รู้จริงๆแต่เราแค่มันคือเรื่องแรกที่เราทําเต็มเต็มเรื่องเราไม่เคยเหมือนเราตกใจอ่ะเหมือนสมมติพี่ไปไปสมัครงานที่หนึ่งแล้วพี่พี่โดนเจ้านายพี่ด่าทํางานที่อะไรของมึงแล้วปรากฏเราตกใจแบบเชีย่ยเพิ่งมาวันแรกพี่อาจจะด่ากลับเลยแต่ผมด่าไม่ได้ไงเพราะดาราเบอร์ใหญ่หมดผมก็แบบ เชียตกใจฝนตกหน้ากูนอยแล้วแบบแต่ทุกคนโอเคเนาะก็ฉันบนอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ฉันน่ะหยุดตกเถอะฉันจะทานมังกูปากทูบปุ๊บตกหนักกว่าเดิมอีกหมดทานเลยอาะแล้วตกลงใครไม่ทานแล้วทานแค่สัตว์เลยปากเองตกเลยแจใจผู้สิ่งเนี่ยบ้างว่าอะไรคนมองว่าแจ็จราตัวท็อประดับแต่ละสายงานมามันก็ต้องดังมันคาดหวังจากกุญแจคือเราไม่เราไม่ได้มองอย่างนั้นเรามองว่าเราได้ความเป็นศิลปะ และการทํางานแบบไวขึ้นได,ได้ความเป็นมืออาชีพคือความดังเนี่ยผมว่าทุกวันนี้คนไทยส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้มองเรื่องความดังบางคนอาจจะไม่ได้เชื่อถือดาราแล้วก็มีบางคนอาจจะเชื่อถือดา,าก็มีมันเลยกลายเป็นว่าคนที่เราเอามารวมเนี่ยมันคือคนพักพวกเราและเขาพร้อมที่จะช่วยเราและพร้อมที่จะไปกับเราโดยที่กลุ่มเป้าหมายของเราคือเป็นหนังครอบครัวน่ารักและกลุ่มเป้าหมายของเราคือเรารู้สึกว่าเราอยากจะพาหนังไทยเนี่ยไปต่างประเทศ นี่คือเป้าหมายเราก่อนเราก็เลยรู้สึกว่าเราพยายามทําให้คนรู้จักมากขึ้นว่าหนังไทยน่ารักมีความสุขตลกอารมณ์ดีเป็นยังไงผมรู้สึกผมเปรียบเทียบหนังของผมอะฟูทักลักมูเด้งเนี่ยคือเป็นเหมือนภาพยนตร์ที่เราได้กลับบ้านไปต่างจังหวัดกินข้าวกับพ่อแม่พร้อมกันแล้วมันมีความสุขอะอะไรประมาณเนี่ยัมจรินความเครียดนี้มันส่งต่อเวลากลับบ้านไ,ไปนอนกับภรรยาไม่เลยไม่เลยผมเป็นคนลืมง่ายยัดเอายังไงพอเปิดประตูรถเปิดประตูปตุ๊บผมไปได้เลยผมก็ผมเป็นคนลืมง่ายอะผมกลัว ผมกลัวเป็นโรคไงผมกลัวว่าผมกลัวอยู่กับลูกได้ไม่นานอย่างสมุิผมตอนนี้ผมกินเนื้อสัตว์เยอะมากเลยเพราะว่าผมผมผมเครียดผมต้องกินให้มันอารมณ์ดีแล้วเดี๋ยวพอผมพอผมแบบถ่ายจบปุ๊บผมก็จะกลับมาลดน้ําหนักดูแลตัวเองเพื่อจะได้อยู่กับลูกผมกลัวตายแสดงว่าไม่เอาท็อกซิกเข้ามาเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องแยกคือคือเราเราอาจจะอาจจะโชคดีนะบางคนเขาอาจจะแบบจมอยู่กับงานเยอะอะไรเงี้ยคือการหย่อนการหย่อนหรือการพักผ่อนให้ดีเนะี่ยคือ ต้องทิ้งเรื่องงานออกจากบ้านออพอเข้าบ้านปุ๊บก็ต้องเป็นพ่อคนอีกคนห<ค>นึง่งเลยแต่เมื่อกี้บอกกลัวตายอันนี้ความคิดนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่จะไม่ได้เห็นลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยกลัวตายก็คืออ่าด้วยครับพอมีลูกปุ๊บยิ่งกลัวเพราะว่าลูกยังยังไม่ <c oughs> ยังเล็กอยู่แล้วก็แบบยังไม่ได้คุยกับพ่อเลยอะ <c oughs> <c oughs> ตายไม่ได้ลูกพ <c> อ <oughs> เปลี่ยนชีวิตยังไงบ้างมุดอะไรบ้างตัดท,ทิ้งผมก็ตัดอ่าในความของความคิดที่ที่แบบลบ ในความคิดที่แบบว่า,เ,าเรื่องการดูแลของผมอะมันโอเคอยู่เพราะว่าผมไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่แล้วก็ไม่ยุ่งกับยาเสพติดแล้วก็พนันก็ไม่เลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าพอมีครอบครัวปุ๊บเนี่ยครอบครัวมันใหญ่สุดแล้วผมให้เวลากับครอบครัวเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาผมมีปัญหาไอ้คนที่อยู่กับเราคือครอบครัวไม่ใช่ไม่ใช่ไชอคนรอบข้างเลยเพราะไอคนรอบข้างมันก็ทั่วไปอะแจริงๆมีคุยกับนากิน,นว่าพ่ออยากยถึงหนูตอน มีเมียเลยหรือว่าตอนอะไรหรือว่าอยู่ยังไงมีการแบบบอก้อนลูกพรลูกปรับทุกกนรลูกกป็นั่งยิงเนี่ยเออเพราะว่าลูกก็อาจจะแบบว่าลูกนี่คือแบบอ่าส่วนใหญ่เขาก็จะแบบไม่สนใจอะไรครับเขาก็จะกินนมอย่างเดียวแล้วก็เขาก็จะแบบว่าเล่นตามภาษาเขาแต่พยายามไปฝึกฝึกให้เรียนรู้เยอะๆเพราะว่าแต่ก่อนพ่อไม่ค่อยมีเวลาเรียนไงพ่อทำงานแต่เด็กแต่ก็แบบว่าวางแผนไวใ้ให้ลูกกันแหละครับ